คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะ ล่าสุดนะคะอย่างสถานที่ที่น้องลิซ่าเคยไปจัดวันเกิดนั่นเองนะจำได้ไหมนั่นก็คือ House of Hills นะคะ ล่าสุดค่ะเขาบอกว่า LALISA Night เตรียมตัวให้พร้อมจุดความฮอตให้ลุกเป็นไฟที่ House of Hills วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เรามาฉลองให้หนึ่งในไอคอนของไทยลิซ่า Global Superstar ตัวจริงที่ทำให้พวกเราภูมิใจ เตรียมพบค่ำคืนแห่งความปังแบบ K-pop กรี๊ดจัดเต็มโชว์ drag สุด fierce และพลัง rockstar ล้วนๆเพื่อยกย่อง queen ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนเปล่งประกายยิ่งกว่าเดิมศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ จะได้เจอการแสดงจากเหล่า drag superstar ของประเทศไทยค่ะ เข้าสู่โลก alter ego ของคุณ ว้าว แปลว่าพี่ๆนะคะ จะเป็นแบบว่า LALISA Night ก็คือ จะมีการแต่งตัว drag queen เป็นน้องลิซ่าในหลากหลายเวอร์ค่ะ โอ้ยงานนี้น้องลิซ่าถ้าได้เห็นน้องคงจะดีใจมากๆเลยเนาะซึ่งก็เป็นสถานที่ที่น้องลิซ่าเคยไปจัดวันเกิดก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ ที่บอกว่าพี่รัศมีแขมาเต้น drag queen ให้น้องชมนะคะทุกคนอ่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองนะคะเนี่ยหวังว่าจะมีรูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอเนาะเปิดเผยออกมาให้ได้ชมนะคะ หลังจากงาน ซึ่งใครที่สนใจหรือว่าอยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ ก็สามารถจองบัตรกันได้นะคะ ต่อมาค่ะจากสถิติที่ผ่านมานะคะสำหรับ Guinness World Record ที่น้องลิซ่าเคยทุบเอาไว้ เก้า สถิติค่ะล่าสุดก็มีการรายงานว่าน้องลิซ่า เก้า สถิติน้องแชง แปด สถิติทำให้สองคนนี้นะคะกลายเป็นครองตำแหน่ง สอง อันดับแรกของศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มีสถิติโลก Guinness World Record มากที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วย ปังมากค่ะ เป็นความภาคภูมิใจนะคะของพี่ๆ Blink แล้วก็ลิลลี่จริงๆ โอ้ยน่ารักมากค่ะ เรียกว่าขอบคุณพี่กระเทยทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูลูกสาวตลอดมา นี่ถึงขั้นมีการจัดแบบว่าเป็นทีม LALISA Day เลยนะคะเนี่ยเรียกได้ว่าพี่กระเทยเอ็นดูน้องลิซ่าชีวิตนี้ก็ไม่ต้องการอะไรแล้วค่ะ หมดห่วงลูกสาวแล้วค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่หลังบ้านเดิมแม่ๆก็สามารถจองบัตรกันได้นะ